ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ ตอนเช้าแล้วครับมื้อนี้ มาแอบอยู่ฝั่งพองครับ ติดบ้านเลยครับติดวัดแล้วครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านแล้วครับ มื้อนี้ผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ ริมพองอีหลีเด็กพี่น้องเนี่ย โอ้คู่ครับเจ้าวันไสครับมื้อนี้เอาวันไสออกมาแอบครับ หาหมองไปยากอาจารย์ เสียงหน่อยเขาครับเสียงหน่อยจัด สู้ครับ ขันตั้งโดนถ่าเป็น8 ชั่วโมงแล้วอาจารย์ ตัวนกสีมา อันนี้เป็นศาลาริมพองครับนี่ น้ำพองแล้วครับนี่ แต่ว่าผมก็ใส่บ่เหมาะปานใดดอกผมใส่สูงเกินหน้าต้นน้อยหรอกครับแต่ว่าใส่สูง อันใส่ไอ้ควันเพราะให้มันมีโอกาสเต้นเหยียบก็สีนั้นอยู่ครับแต่ว่าก็สู้กันครับ ลองเบิ่งครับ ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่ครับ มักอยู่ครับนกตัวนี้ คนก็เที่ยวโอ้ยอาจารย์เลย เที่ยวคักเที่ยวแนวถนนเส้นนี้ เห็นอยู่อาจารย์เห็นโอ้ยมันมาจับค้อนต่ำครับอาจารย์เอา จับค้อนนั่นมองกัน แต่ว่าเขาห่วมอยู่ครับ จับค้อนมองผมสิใส่ที่แรกนะแต่ว่ามันเป็นโศกพ้องไหมอาจารย์ ยึดไปแล้วครับแต่ว่าผมช่วงนึงผมเห็นนกกันย่างอยู่ครับ ผมก็รุ่นน้ำอาจารย์ ซองเบิ่งน้ำ คู่สู้กันดีอยู่ครับอาจารย์ ได้มีรุ่นอยู่ครับอาจารย์มื้อนี้ ตอนเช้าครับ กันบ่ออกมาก็สิบ่มีอันชั่วโมงบินนะครับต้องฝึกเรื่อยๆครับให้มันลึงพะเนียด ให้มันบ่ดิ้นโอ้ คนหลายครับอาจารย์ เที่ยวคักเลย จังว่ากันครับอาจารย์เดี๋ยวให้มันสู้กันดีก่อนครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับ ก็ เกือบ3 โมงแล้วครับอาจารย์เงียบไปแล้วครับอาจารย์ เงียบไปแล้วครับ แต่มันเต้นขึ้นทั้งเทิงกับจีแมนอยู่ดอกครับ โอ้ยใส่บ่หมอนี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับแต่ว่าก็ ลองเบิ่งครับอาจารย์ ว่ามันสิเฮ็ดได้บ่น้า จังว่านี่ เงียบไปแล้วครับอาจารย์ คนก็เที่ยวดูครับอาจารย์เอา มาอีกแล้วคนก็ได้เอา บ่เกี่ยวดอกว่า จังว่ากันอีกครับอาจารย์ อาจารย์ครับ ช่วงอีกช่วงหนึ่งครับ หลังจากผม เว้า นี่ครับให้มันได้ใจไปเลยครับผมเห็นแล้วครับติดแล้วครับอาจารย์ ผมเห็นดินอยู่หน้าพะเนียดแล้วครับ เอา เฉลยตัวที่สองครับ ตัวแรกตาย ตาใส่ว่า โอ้เหยียบเรียอาจารย์มันแล้วครับพะเนียดบาดนี้ ที่มันคัก เจ้าริมพอง สู้ครับหานักเลงจนได้ครับ อาจารย์ อันนี้ก็ ข้างๆพ้องครับหลังวัดนะครับถนนเส้นนี้อาจารย์ คนเที่ยวดีดีเขาอยากไปเหตุการณ์เกษตรนะครับ เหตุการณ์เกษตรปลูกนั่นปลูกนี่ครับ ไปจนอาจารย์ไปหาหมองนกที่ว่าอันนั้นไปจน อันนั้นแม่อาจารย์ ว่าหมองใดบ่เคยใส่นะ อาจารย์ครับครับผม โอ้ยเนี่ยครับเดี๋ยวผมย่างลงไปซิดเหยียบจนได้ครับ เป็นที่ว่า ผมประทับใจมันอยู่ครับประทับใจสุดๆแหละว่า ถึง มันเหียกคู่ครับ เหียกหลายก็ขันโยนครับ นกไอ้เจ้าวันใสตัวนี้ก็เพราะตาใสว่า บักลายยาวไปใส่เด้อตัวนี้ว่าท่าน เพิ่นว่า เลยผมต่อได้แล้วครับ จัดให้อีหลีอาจารย์เอาย่างไปเบิ่งน้ำกันละอาจารย์ ย่างลงไปนี่แหละ ข้างหน้าผมนี่แหละ ฟังท่องอะไรอาจารย์ โอ้ยจะมันถือคักถือเนี่ยควันได้ครับ ผมก็ผมใส่บ่หมออะไรอาจารย์ อันนี้แม่น้ำพองอาจารย์ครับ แม่น้ำพอง ไหลมาจากเขื่อนบุญรัตน์ หนองไวครับ จัดแล้วครับ อาจารย์จัดแล้วครับ สุดยอดครับ โอ้หนามไม่ยลาบพี่น้องอาจารย์ นกน้อยก็อัน ซุ่มอยู่ครับนกน้อย อัน เขาห่วมนกใหญ่ดีๆโอ้ ขนปิวซาซะอาจารย์ เอาผมจะเอาลงให้เบิ่งอาจารย์ ถ้ากันเห็นบ่ล่ะ โอ้วันนี้หมานอยู่ครับอาจารย์ อาจารย์ผมเซ็ตกล้องไว้กันนะ ให้มันเห็นชัดๆ นี่ครับต้นทำสาครับผมใส่ ดอกพอง อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูก หยิบขว้างโศกขว้างครับผมก็บ่กล้าใส่อันนั้นปานใดครับอาจารย์ ยัน สาวผ้าหวยลงคลอง นี่แหละครับผมอาจารย์ต้นตัวมันนกเสียงน้อย แต่ว่าก็ถือว่าสู้ดีอยู่ครับอาจารย์ สู้ดีอยู่ตัวผู้แล้วครับมาเดียวๆเลย โอ้มาแล้วครับพะเนียดช่างต๋อยหามาหลายมือแล้วเด้อาจารย์อันพะเนียดก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ โดนใส่ดีอย่างดอก มันช่วงนี้มันก็ใส่ยากอยู่ครับเพราะว่าผมบ่ได้ออกนอกพื้นที่แม่อาจารย์ บ่ได้ออกนอกพื้นที่ ถ้า ไป นอกพื้นที่ก็มีลุ้นอยู่ครับ เอาอาจารย์ไปรถพุ่นละ ปลดรถพุ่นละ เดี๋ยว ใกล้ๆบ้านครับ เบิ่งละตัวตนมันก็อาจารย์ว่ามันเป็นจังได เป็นตะเลียงบ่ <laughs> จังได นกทุ่นเสียงหน่อย ก็บ่น้อยปานใดเด้อาจารย์ก็พอฟังอยู่ดอกครับ <coughs> ที่ว่า ค่อยฝึกไปก็นั่นอยู่ครับอาจารย์ ค่อยฝึกไปมันก็ ดีขึ้นอยู่ครับดีขึ้น โอ้ยอุ่นๆฉี่หาดผมอีกต่างหากได้นกต่อก็ได้ คู่ครับ ติดกับคู่ นกติด วันใสคู่ครับคู่ดีอยู่ครับนกติดแล้ว ลงมาค่อนต่ำโดดขึ้นค่อนสูงครับ ลงมาค่อนต่ำโดดขึ้นค่อนสูง จัด ครับอาจารย์ โอ้ย เป็นนกท่นสี แดงๆนะครับ เหยียบไปไปแล้วครับอาจารย์ เหยียบไป เหยียบไปไปครับเหยียบไปพะเนียด เอาอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็มาแล้วล่ะครับบาดนี้ นี่มาแล้ว นี่เข้าบ้านถือว่าค่อยๆฝึกมันไปเรื่อยๆครับนี่เฉลยตัวที่สองครับ ออกหลายออกจากเทีย ก็ออกหลายเที่ยอยู่ครับอาจารย์ออกไปฝึกไปเรื่อยๆครับเพราะว่านกพึ่งเป็นนกฝึกนะครับบ่แม่นนกตัว บ่ได้เข้าใจว่ามันเป็นนกตัวเลยครับอาจารย์ เพียงแต่ว่ามันขันดีซื่อๆหายากอยู่ครับนกไอ้ขันย่น สลับเหียกครับ เหียกหลายกว่า เอาอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ มาแล้วล่ะครับอาจารย์มื้อนี้ อาจารย์ที่ติดตามทุกท่านนี่ก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฟังพองมาใส่ฟังพ้องก็คักแล้วครับมื้อนี้บ้านผมติดฟังพ้องครับอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละอาจารย์ เอาสวัสดีครับผม